มหาดไทยเปิดตัวแอปพลิเคชันทางรัฐ ให้บริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเข้าถึงบริการภาครัฐที่สะดวกรวดเร็ว นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดการให้บริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการ บนแอปพลิเคชันทางรัฐ ถือเป็นการให้บริการประชาชนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ลดขั้นตอนการติดต่อราชการที่ซ้ำซ้อน และตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่ ที่สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฐานกลางของระบบนี้ต่อยอดในการหาทางอำนวยความสะดวกให้กับท่านเหล่านี้นะครับที่จะได้ สามารถมีความสะดวกในการ พิสูจน์ในการตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ในการ ติดต่อส่งข่าวสื่อสารกับทางภาครัฐที่ หน่วยงานราชการที่ดูแลสวัสดิการต่างๆของท่านอยู่